กราบสวัสดีท่านผู้ชมยามเช้าครับ คลิปนี้ผมตั้งใจไว้ว่าทำกบยางใช้เอง ส่วนหนึ่งที่ผมอาจจะขาย แล้วก็มารีวิวชุดทำกบยางด้วยนะครับ ราคาไม่บอกนะครับ ไปทิ้งลิงก์ให้ไปดูเอา นี่ครับ ของมาส่งเมื่อวานครับผม ในถุงนะครับ ประกอบด้วยน้ำยางพาราใสครับ น้ำยางพาราขาวสีครับ มีสองสีมาให้ สีแดงครับ น้ำส้มสายชูกันครับ เอาไว้ให้เหยื่อเซ็ตตัวเร็วขึ้น แล้วก็เบ็ดครับ แล้วก็จะแถมตะเกียบให้ด้วยนะครับ เอาไว้คีบมาม่ากิน หยอกเล่นนะครับ ก็แถมเป็น แล้วก็ให้เป็นตัวโมเดลกบยางนะครับ เป็นเหมือนแม่พิมพ์ มาเริ่มทำกันเลยครับ ไปเทน้ำยาทั้งขาวทั้งใส ต่อไปเป็นน้ำยางใสนะครับ เอาไว้ผสมสีก็ได้นะครับ ผมมีสีอยู่นะครับ เราจะชุบตัวนี้ก่อนนะครับ เอาละครับ เหยื่อเราก็เหยื่อที่ทำเองนะครับ เรามันก็แห้งแล้วก็เซ็ตตัวดีเลยนะครับ เราก็จะมาแกะออกนะครับ นี่ผมไม่ได้ทำสีนะครับ จะทำเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยมั่นใจในยางสักเท่าไหร่ครับ นี่ครับ เราก็จะมาตัดตรงขาวๆตรงนี้ออกนะครับนะครับ ก็แกะตัวนี้ออก เช็คดูนะว่าเหยื่อเซ็ตตัวดีหรือเปล่า การเอาออกของผมนะครับ ผมก็จะปิ้นออกมานะครับ นี่นะ ปิ้นออกมานะครับ กลัวขาดจังเลย อันนี้ผมใช้เวลาทิ้งเหยื่อไว้ประมาณหนึ่งคืนครับเฮ้ย บางใช้ได้เลยว่ะ อ่าออกแล้วนะครับ นี่กบยางของเรา ก็เหยื่อ ใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็สามารถเจาะ เจาะแล้วก็นำตัวเบ็ดเข้าไปเลยนะครับ จะเอาลูกหมุนใส่เข้าไปในนี้ก่อนนะครับมันจะเป็นทรงแบบนี้ทรงแบบนี้เลย ก็จะใส่แหวนกับใบหลิวแล้วก็ใส่กับลูกหมุนก่อนนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย นี่แล้วก็ไป แล้วก็หาสายเออสายเอ็นนะครับให้มันแข็งๆนะพอสายแข็งๆช็อกโกแลตก็ได้ ก็มายัดใส่ เอาหาหารูก็ไม่เจอ นะครับหารูเจอแล้วก็ เสียบมันเข้าไปนะครับ นี่เสียบให้ มิดๆไปเลย พอเราอยากได้พอดีนะครับแล้วก็ หาสายนะครับกดกดดูดูเลยสายนี่เห็นไหม นะครับ เจอแล้วแล้วก็ เอาคมเบ็ดนี่แหละครับเขี่ยมันออกมา ฟืบอ่าเป็นอย่างนี้ แล้วก็มัด มัดกับลูกหมุน ลูกหมุนข้างหน้านะอย่าไปมัดกับลูกหมุนข้างหลังนะครับ <laughs> มัดใส่เลย ฟืบอันนี้เป็นวิธีใส่เลยนะครับ ผมก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำ เล็กๆน้อยๆนะครับ มัดไม่ต้องมัดแน่นมากก็ได้ครับ แล้วก็ดึงนะครับ เห็นไหม ฟืบ ให้มันเข้าล็อก นี่ออกมาให้ให้ลูกหมุนออกมาก่อนนะครับ อ่าเป็นหน้าเห็นไหมครับถ้าเราจัดทรงดีๆ มันก็จะสวยนะครับ อันนี้ก็จัดทรงดีๆนะ มันเข้าไปก็ได้ นี่ครับ ทรงสวยเลย กบ เขียด นี่เดี๋ยวผมจะเอาไปทดลองตีให้ดูนะครับ จะดีหรือเปล่าทำใช้เองคุ้มไหม นะครับ นี่นะครับ สองตัวเลย คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายสวัสดีครับ